อุ้ยนี่น่ากินมากเลยเนี่ย
จักบาทจ้ะ
ทุกคนใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อย อุ้ยอันนี้อันนี้ไม้สิบบาท
เอาเอาไม้หนึ่งเอาอันลุงเอาบอเอาคนละไม้
แล้วแต่เธอเพิ่นเพิ่นมีงบสามร้อยเพิ่นตั้งไว้เพิ่นสิใส่ให้คุ้มนะ <laughs> เดี๋ยว
ไม่เธอกินไหม
อันนี้มันคือกันปะ
ไม่ครับอันนี้เป็นกระบอกหมูครับ
อ๋อ
กระบอกเป็นข้างแก้มหมู
ข้างแก้มหมูอันนี้เนื้อ
เออ
อันนี้เด็ก
หมูหมูโบราณครับลองชิมอันนี้ดู
เอาอันนี้ก็ได้จ้ะ
อุ้ยเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวเป็นพวง
ฟาดอันนี้หมูแดดเดียว
มาต้องทอนจ้ะ
พอดีป่ะ
อุ้ยใจดีแท้
อุ้ย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
ไม้ละเจ็ดบาทพี่เขาแถม
เจ็ดบาทนี่
แมน
อุ้ยทุกคนใครว่าถูกมั้งเจ็ดบาทแล้วดูเทียบกับมือผม
ซิมเบิง
เบิ่มเริ่มเลย
อืม
กินกับ
อร่อยมาก
กินกับข้าวจีแม่ว่างั้น
กินกับข้าวเหนียวมันแซ่บแห้งไหนเนาะค่ะข้าวเหนียวมันฟีลว่าคล้ายหมูปิ้งเลยเนาะ
ใช่ก็หมูปิ้งนั่นแหละค่ะ
หมูปิ้ง
มันก็ซ้ำหมูปิ้งแหละ
ก็จะหมูปิ้งแต่ว่ามันมีความมันๆเนาะหอม
ไว้ในฟรีซประมาณหนึ่งวันก่อน
อ๋อพี่เขาบอกว่าต้อง ต้องหมักไว้ก่อนหนึ่งวัน
ๆอืมอร่อยแซ่บ
เขาชิมบ้าง
พี่ใจดีแถมให้ฟรีพอใหม่หนึ่งเพื่อต้องขอบคุณพี่เพิ่นแบบพี่ใหม่พัชรี
อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณครับ พี่เขาคือสิงงอีหยังวะซุ่มนี่วะ